ร้านหลุยส์วาณิชร้านดังย่านบรรทัดทอง วันนี้ชิงชวนชิมอินบางกอกพามาร้านที่ทำให้เรานึกถึงความทรงจำในวัยเด็กๆเนื่องจากการแต่งร้านของเขานั่นเอง มาถึงที่นี่พลาดไม่ได้เลยคือน้ำลำไยน้ำลำไยเนื้อพูนๆเลย น้ำลำไยหวานชื่นใจเนื้อก็อร่อย เมนูแรกที่มาเสิร์ฟก็คือเกี่ยมบ๊วยหมูสับ รสชาติเค็มเปรี้ยวเอาไว้ตัดเลี่ยนได้ดีเลย ซดร้อนๆคือสูตรฟิน จานต่อมาคือไข่หมึกทอดน้ำปลา ไข่หมึกมันใหญ่มาก ราดไปเลยจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อ้ามชิมเข้าไป ไข่หมึกสดมากเด้งมาก แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ เมนูถัดมาคือปูผัดผงกะหรี่ รสชาตินัวนัวหวานเค็มครบรสกำลังดี แต่ปูจะชิ้นไม่ใหญ่มากนะ มาถึงจานเด็ดปลากระพงผัดพริกเกลือ จานนี้ขอ recommend เลยว่าต้องสั่งเพราะมันเด็ดจริง ปลากระพงสดมากรสชาติเข้มข้นอร่อยสุดๆ จานต่อมาเป็นผัดมาม่าหอยเชลล์ทางร้านเขา recommend ว่าเป็นเมนู best seller นะ ก็เลยลองสั่งมาชิม หูยเส้นมันดีมากกรึบๆอร่อย ต่อไปเป็นปลาหมึกผัดกระเทียมปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วปลาหมึกไม่แข็งไม่เหนียว เนื้อหนุบหนับกำลังดี เมนูนี้รสชาติกำลังดีทานกับข้าวแล้วก็ฟินเลย แต่แต่แล้วทุกอย่างก็หายวับไปกับตา เอาเป็นว่าใครมาแถวบรรทัดทองก็ลองมาชิมร้านนี้กันดูนะ